แล้วมาดีแอบคุยกับสาว จีบสาวแต่เล็กเลยนะ ครับ อ๋อเล่นทรายเหรอครับ ชวนพี่เล่นทรายเหรอมาดีเหรอ อ๋อ ชื่ออะไรคะถามดิ ชื่ออะไรคะ เล่นทรายอย่าโยนอย่าโยนสูงสูงเดี๋ยวขึ้นผมเนาะ <laughs> บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาดีบ๊ายบายก่อนครับแม่ไปแล้วบ๊ายบายก่อนมาดีบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบายเออบ๊ายบาย